สวัสดีมีความสุขครับผมวันนี้พามาชมป่า ส่วนตัวนะครับผม ในเนื้อที่ห้าไร่นะครับผม ต้นไม้บางชนิดนะครับพี่น้องที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ปลูกนะผมปลูกแล้วก็ มีเมล็ด พันธุ์พืชอย่างชนิดอื่นมาอยู่ด้วยด้วยการนำพามาของนกนะครับพี่น้อง ก็จะทำให้เราได้ป่าที่รกขึ้นรกขึ้นครับผมก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้อยู่แล้วนะครับผมป่านะครับผม คืออยากได้ป่าครับผม อันนี้ต้นพะยูงนะครับปลูกเพิ่งปลูกแต่ก็ยังไม่โต ผมจะมาดูว่ามีต้นกระเจียวดอกกระเจียวนะครับผมเคยปลูกไว้แถวนี้ ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เคยมีนะกระเจียวนะครับผม อ๋อยังไม่ขึ้นนะครับผม ต้นกระเจียวนะครับผม เคยมีนะครับผมต้นกระเจียวแถวนี้นะครับมาดูเพื่อว่ามีเห็ดนะครับผม โอ้มีต้นกระเจียวอยู่นะครับผมนี่ ต้นกระเจียวผมปลูกเอาไว้นะครับผมก็ขยายพันธุ์เป็นกอใหญ่แล้วนะครับนี่ กอกระเจียวนะครับผมแต่ดอกไม่มีนะครับมีแต่ต้นนะครับผม ดอกกระเจียวนะครับผมเป็นต้นไม้พื้นบ้านนะมีทั่วไปนะครับแต่ว่าพักหลังมาเป็นเกษตรกรเขาทำสวนทำนาทำไร่ก็เลยสูญพันธุ์ไป ผมก็เลยเอามาปลูกครับผม ต้นกระเจียวนะปลูกไม่ใช่กอเดียวนะสองกอนะทางโน้นด้วยกอใหญ่ครับผมนะนะไม่มีดอกครับมีแต่ต้นนะครับผมนะทางโน้นนะครับผม ปลูกสองกอสามกอไปทางโน้นนะครับผม ครับมาชมป่าของผมนะครับผมมีความเป็นป่า มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเอง ก็มีนะครับอย่างเต้นต้นกระถินนรงค์ต้นเนี้ย ขึ้นเองนะครับพี่น้อง ก็ให้เขาโตเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็พามาชมสวนป่า จะมีเสียงนกตลอดนะครับผม เนี่ย เพราะว่านกมาอาศัยอยู่ในป่าบ้านผมนี่น่าจะเยอะอยู่ตรงนี้ก็มีหน่อไม้เยอะนะครับมีไผ่อีกหนึ่งกอผมมีไผ่ประมาณสามสิบกอทั่วสวน ก็ทำให้เรา มีหน่อไม้กินไม่ทัน ครับเนี่ยครับป่าบ้านผมครับผม ก็สวยงามครับพี่น้อง ร่มรื่นมากๆครับ มะม่วงก็มีเยอะครับกินไม่ทันปีนี้ มีหลายต้นอ่ะผมมีเป็นสิบต้นอ่ะแล้วก็ออกลูกมาบางต้นก็ดกมากๆเลย เนี่ยอย่างต้นนี้ไม่ค่อยดกนะครับแก้วขมิ้น อ่าอย่างต้นเขียวเขียวใหญ่เนี่ยก็ดกนะครับนี่ เนี่ยเนี่ยนะครับผม ลูกเขาใหญ่เท่ากับโทรศัพท์ครับนี่ ลูกเขาใหญ่อ่ะเป็นน่าจะเป็นมะม่วงที่ก็สายพันธุ์เขาขยายพันธุ์มาใหม่นะครับผม ครับผม อ่าคลิปนี้ก็พามาชมป่าส่วนตรง ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะไปทางด้านโน้นนะครับผมคลิปนี้ก็พามาชม มะม่วง ลูกใหญ่ๆนะครับผมเนี่ย หน่อไม้ก็มีประปรายแทบทุกกอ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ